สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะจ้า สำหรับคลิปนี้หวีสิพาพี่น้องนั่งรถชมหมู่บ้านเมือง Kungshamn ที่หวีอยู่จ้า หมู่บ้านน้อยๆ ไปไสมาไสสะดวกสบายจ้าใช้ชีวิตง่ายๆบ่ไกลจ้าพี่น้องจ้าบ่ว่าเฮาสิไปซื้อกับข้าวซื้อเสื้อผ้า ไปหาหมอฟันไปเฮ็ดงาน แถวๆนี้สิมีโรงงานหลายโรงงานเลยแหละจ้า ส่วนขวามือนี่สิเป็นโบสถ์ของเมือง Kungshamn โบสถ์นี่ก็สวยงามคือกันจ้า แต่ว่ามื้อนี้หวีสิพาพี่น้องนั่งรถชมหมู่บ้าน เมือง Kungshamn จ้าพี่น้องจ้า หมู่บ้านบ้านแต่ละหลังก็มีแต่หลังงามๆจ้าพี่น้องเป็นบ้านที่สไตล์เก่าเนาะจ้า ส่วนมุมแถวนี้จ้า ส่วนขวามือนี่ก็เป็นร้านอาหารไทยจ้าพี่น้องจ้า เป็นร้านอาหารไทย ตอนนี้คนเวียดนามเป็นเจ้าของไปแล้วจ้า เพราะว่าคนไทยเก่าเพิ่นขายให้ ส่วนตรงต้นคริสต์มาสนี่จักหน่อยเพิ่นก็สิจัดงานแล้วจ้า ตึกใหญ่ๆนี่ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้า ฝั่งซ้ายมือนี่ก็ร้านขายเสื้อผ้า ร้านเสริมสวยจ้า ตรงรถจอดหลายๆนี่ก็เป็นร้านอีกะ ที่ร้านขายกับข้าว ร้านขายอาหาร ผักผลไม้มีทุกอย่าง เป็นร้านใหญ่ของประเทศสวีเดน แล้วตรงนี้ก็เป็นร้านใหญ่ของเมือง Kungshamn จ้า ตรงซ้ายมือนี่ก็เป็นร้านขายดอกไม้ เดี๋ยวขึ้นไปจักหน่อยนี่หวีสิพาพี่น้องขึ้นไป ถ้าสุดซอยนี่ก็สิเป็นทะเลจ้าพี่น้องจ้า แถวนี้ก็สิมีทะเลล้อมรอบเลยเด้อจ้า มีทะเลล้อมรอบ มีป่า มีภูเขา พี่น้องก็สิได้เห็นตามวิวที่หวีได้ลงไปหลายๆคลิปเนาะจ้า บ้านแถวนี้ก็สิเป็นบ้านหลังใหญ่ๆแบบนี้ล่ะจ้า สไตล์เก่า แล้วอยู่สวีเดนนี่บ่แม่นว่าเราปลูกบ้านตามใจเราได้เด้อจ้า ถ้าปลูกแบบใดแล้วก็สิต้องปลูกแบบคือกันล่ะจ้า <laughs> บ่แม่นตามใจชอบคืออยู่เมืองไทย ต้องขอก่อน สิเฮ็ดหยังก็ต้องขอทางเทศบาลก่อน ทางอำเภอ ไปอำเภอไปขอก่อน ขอเพื่อนบ้านก่อนอีกเด้อจ้า ถ้าเพิ่นบ่ให้เพื่อนบ้านบ่ได้ก็บ่ได้คือกันจ้าพี่น้อง บ่ได้ง่าย บ้านก็เลยแบบว่าคล้ายๆกันหมดจ้าพี่น้องจ้า อยู่นี่ทุกอย่างดีหมด มีคลินิก แต่เสียอย่างเดียวบ่มีโรงพยาบาล ถ้าเป็นหยังหนักๆมาก็ ถ้าหนักอีหลีน่ะก็แล้วแต่ดวงจ้า <laughs> หวีก็เกือบไปหลายเทื่อแล้ว <laughs> <laughs> ทีนี้ก็สิพาไปฝั่งริมทะเลจ้าพี่น้องจ้าติดริมทะเลถนนจุดที่หวีสิพาไปนี่ เห็นสะพานบ่จ้าสะพานหม้องพู้นที่อยู่ใกล้ๆบ้านหวี แต่ว่าแถบนี้เส้นทางที่หวีเคยพาพี่น้องไปชมวิวทะเลวิว ยามเย็นวิวตะวันตกดิน ตกทะเล <laughs> แต่ว่ามื้อนี้อากาศดีแล้วก็เป็น ตอนสายๆยังบ่ทันได้เที่ยงจ้า ก็สิประมาณ 11:30 น.เห็นท้องฟ้าแจ่มใสมีเมฆสวย ก็เลยพาพี่น้องขี่รถเล่นมาถึง โรงงานปลาจ้าพี่น้อง เห็นนกนางนวลบินว่อนบ่จ้าเพราะว่าอยู่โรงงานปลา <laughs> นกนางนวลก็สิมาท่ากินปลา คนที่เพิ่นไปตกปลามาแล้วก็เอามาส่งโรงงานปลานี่จ้า โรงงานปลานี่ก็สิเป็นโรงงาน ที่แพ็คสำเร็จรูป แพ็คสำเร็จรูปคือว่าเฮ็ดเรียบร้อยส่งออกก็แค่เอาไปอุ่นกินได้เลยแบบนั้นน่ะจ้า กว้างใหญ่คือกันว่าสิมาเฮ็ดโรงงานนี้แต่ว่าฟังเบิ่งแล้วมันหนัก หมู่คนไทยหมู่รุ่นน้องคนไทยเว้าสู่ฟังว่า ได้ผ่าตัดข้อแขนแล้วก็ได้ลาป่วยเพราะว่าเฮ็ดมาหลายปี ส่วนมากก็สิเป็นจั่งซี้หมดแล้วจ้าบ่ว่าโรงงานใดโรงงานที่หวีเฮ็ดนั่นคือกัน ก็ได้ ผ่าตัดข้อแขนหรือว่าข้อศอกหรือว่าหัวเข่าเป็นหมดอะจ้าถ้าเฮ็ดโดนโดนเพราะว่ามันหนาวเย็นแล้วก็มันก็หนักนำอะจ้า ก็เลย เจ็บภายหลัง หวีก็เจ็บตั้งแต่เริ่มเข้าตอนที่เฮ็ดงานโรงงานก็เฮ็ดมา15ปี ก่อนสิเจ็บก็ ทนเฮ็ดเนาะจ้ามาแล้วก็ต้องอดทน ถ้าบ่หนักหนาก็เฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป ที่ลาออกนั่นก็บ่แม่นว่าความเจ็บหรอกปวดร่างกายดอกแต่ว่าที่สมอง ทนบ่ไหวมีหลายเรื่องหลายราว อยู่ไปก็ เป็นโรคซึมเศร้าอะจ้าก็เลยต้องออก ออกมาแล้วก็สิหางานเฮ็ดใหม่ก็มาเกิดอุบัติเหตุก็เลย ยังตกงานอยู่จ้าพี่น้องจ๋าวิวหม้องนี้สวยบ่จ้า <laughs> สวยสวย <laughs> มักหลายที่มีเมฆแล้วก็มี แสงตะวันลิบหรี่นี่จ้า สวยขนาด นี่แหละจ้าโรงงาน แพ็คปลาโรงงานสำเร็จรูปอาหารสำเร็จรูปก็บ่มีปลาอย่างเดียวก็สิมีมันฝรั่งนำจ้า เฮ็ดปรุงไว้เรียบร้อยคือส่งออกตาม ร้าน อีกาหรือว่าคุณสุมที่ชื่อร้านที่เพิ่นขายอาหารนั่นเนาะจ้าส่งออกตามร้านอาหารนำจ้า นกนางนวลบินว่อนอยู่ <laughs> สวยสวยเด้อจ้า บ่สงสัยแล้วจ้าตอนนี้ว่าเป็นหยังนกนางนวลหลายอยู่หม้องใด หม้องนั้นสิต้องมีเรือตกปลาหรือว่ามีแนวให้เพิ่นกิน เพิ่นก็รู้จักหากินเนาะจ้า ส่วนฝั่งทางพุ้นก็สิเป็นเกาะ Smögen เป็นเกาะจ้า ฝั่งที่หวีอยู่นี่บ่แม่นเกาะเด้อจ้า เห็นสะพานบ่จ้าก็สิข้ามไป Smögen หรือว่าไปด้วยรถไปด้วยเรือ ก็เป็นเกาะ หมู่บ้านบนภูเขา เกาะที่สวยที่สุด เป็นที่ขึ้นชื่อของประเทศสวีเดน คนสวีเดนก็มักมาเที่ยว หรือว่าคนต่างชาติก็มักมาเที่ยว หน้าหนาวนี่ก็เงียบเหงาหมดซุหม้องละจ้าแถวนี้ <laughs> นี่จ้าหวีถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆสวย สวยงามบ้านเพิ่นก็สวยเด้ทางเกาะ Smögen มีแต่หลังใหญ่ๆจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวหวีสิพาพี่น้องไปย่างเบิ่งเพิ่นปลูกรีสอร์ทใหม่ ปลูกบ้านพักใหม่ ปลูกอพาร์ตเมนต์ใหม่ งามงามติดบนภูเขาเลยเด้อจ้า ติดทะเลเลย สวย มีโอกาสสิพาไปย่างเลาะเบิ่งบ้านเพิ่น หวีบ่ทันได้เข้าพาพี่น้องไปเบิ่งแถวนั้นหวีมีแต่ไปย่างบนภูเขาหิน <laughs> ชมธรรมชาติบนภูเขาหินบ่ทันได้เข้าย่างเบิ่งเลาะหมู่บ้าน ช่วงนี้มันหนาวอะจ้าก็เลยพาพี่น้องขี่รถชมเอา <laughs> ถ้าย่างมันใช้เวลาโดนกว่าสิได้ชมหมดเนาะจ้า ถ้าขี่รถมันก็เร็ว ก็เลยอากาศดีเห็นแดดๆจั่งซี้ก็-3จ้า หนาวเย็น ย่างโดนหลายก็ด้วยความที่ว่าเจ็บเข่าปวดกระดูกเนาะจ้า แล้วความหนาวมันก็เฮ็ดให้ปวดมากขึ้นน่ะจ้า ก็เลยย่างแหน่ขี่รถแหน่เนาะจ้าพี่น้องจ้า ยามหนาว ยามร้อนค่อยสิย่าง จริงๆแล้วมักย่างชมวิวมันได้เห็นชัด แต่ว่าขี่รถนี่ก็ดีไปแบบหนึ่ง เราได้เบิ่งหลาย เราได้ไปไกล ได้เบิ่งทั่วในคลิปเดียวเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ นั่งรถชมวิวเมือง Kungshamn ชมโรงงานปลาก็ได้จบลงแล้วหวีก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องจ๋าที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้กันโดนๆแหน่เด้อพี่น้องจ๋าพี่น้องใหม่เข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดในคลิปต่อๆไป เป็นกำลังใจให้หวีแหน่เด้อจ้า ตอนนี้ก็กำลังสิไปกลับบ้านจ้าพี่น้องจ๋าขี่รถกลับบ้าน ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารใหญ่เด้อจ้า แล้วก็ตึกใหญ่ๆนั่นก็เป็นโรงแรมของ Kungshamn โรงแรมที่ใหญ่ที่สุดจ้าพี่น้อง กลับบ้านแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย